ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณน้อง สบายดีไหมคะ
ก็สบายดีค่ะคุณพี่ นี่ว่าจะบินไปไหว้พระที่ฮ่องกง แล้วก็บินต่อไปที่ลอนดอนเลยค่ะคุณพี่ขา <laughs> เดินทางบ่อยค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณพี่ เพราะว่าน้องเนี่ยทำประกันเอาไว้หลายฉบับค่ะ คุณพี่สนใจเนี่ยมาทำประกันกับน้องก็ได้นะคะ คุณแม่เหรอคะ คุณแม่สบายดีค่ะคุณพี่ นี่ก็นั่งกินนอนกิน <laughs> ลูกชายคนโตเหรอคะ อ๋อ ลูกชายคนโตเนี่ยเรียนจบแล้วค่ะ มีบริษัทนะคะ ก็มาจองตัวไปทำงานต่อเลยค่ะ ส่วนลูกชายคนเล็กเหรอคะโอ้ยเรียนเก่งค่ะคุณพี่ค่ะ เรียนไปด้วยกินไปด้วยค่ะคุณพี่ <laughs> ชีวิตที่ดีดีชีวิตลงตัวมากค่ะคุณพี่ค่ะ <laughs> ค่ะคุณพี่ สวัสดีนะคะ ค่ะ <laughs>
บินไปฮ่องกงบินไปลอนดอนก่อนจะบินไปนู่นก่อนจะบินไปนี่ซ่อมแอร์ก่อนไหมแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย อือหือชีวิตที่ดีถ้าลงตัวเนี่ยลงมาทั้งตัวแล้วเนี่ยอือหือเปื่อยไปหมดแล้วเนี่ยเปื่อยไปยันหู
โอ้ย ก็หาวิธีคลายร้อนไปก่อนสิโว้ย เฮ้ย หาเงินใช้ไม่ทันแล้วเนี่ย แอร์บ้านนี่ก็มาเสียอะไรหน้าร้อนก็ไม่รู้เฮ้ยหงุดหงิด อ้าว ไอเอกนี่ก็เล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละ กินแล้วก็ล้างด้วยล่ะ
แม่นี่ก็บ่นจังเลย และวิธีคลายร้อนของแม่เนี่ย คือให้กินแต่เย็นตาโฟ แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะแม่โอ้โหยายยายก็นอนให้มันดีๆกับเขาหน่อยเถอะ โอ้โหนอนเป่าลมจนถุงตีโป่งอะนะ
โอ้ย ร้อนข้าร้อนข้าร้อนโว้ยบ้านอื่นเนี่ยเขาแอร์เย็นฉ่ำข้านี่ฉ่ำไปทั้งตัวหมดแล้วโลกมันร้อนขนาดนี้นะเองอะรีบซ่อมแอร์ให้ข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย เอางี้ <laughs> ข้ารู้แล้วเดี๋ยวข้าถูกหวยงวดนี้นะข้าจะสั่งแอร์มาสักห้าเครื่องแก้โลกร้อนดีไหม
อันนั้นก็แก้ที่ปลายเหตุที่โลกเราร้อนขึ้นเนี่ยก็เพราะน้ำมือของมนุษย์พวกเรานั่นแหละยิ่งร้อนก็ยิ่งติดแอร์เพิ่มความร้อนที่ออกจากเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันทำให้โลกร้อนขึ้นเขาเรียกว่า global warming ภาวะโลกร้อน
ใช่แล้วครับ ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนและทวีความร้อนขึ้นทุกวันแบบนี้ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งก๊าซเรือนกระจกจะแผ่ไปทำลายชั้นบรรยากาศทำให้โลกได้รับความร้อน และรังสีจากดวงอาทิตย์แบบเต็มๆ ก๊าซเรือนกระจกมีอะไรบ้างนะเหรอ ก็นี่เลย หนึ่ง คาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เกิดจากที่เราเราเผาไหม้เชื้อเพลิง พวกถ่านหิน น้ำมัน หรือก๊าซธรรมชาติ และการตัดไม้ทำลายป่า ยังเป็นสาเหตุให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นด้วย สอง มีเทน เป็นก๊าซที่เกิดจากการทิ้งขยะ ด้วยวิธีฝังกลบ มูลสัตว์ หรือน้ำเสีย สาม ไนตรัสออกไซด์ ก๊าซส่วนใหญ่เกิดจากอุตสาหกรรมที่ใช้กรดไนตริกในการผลิต เช่น พลาสติก การใช้ปุ๋ย การเผาป่าก็ด้วยครับ สี่ กลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน เป็นก๊าซที่ใช้ในระบบทำความเย็นต่างๆ เช่น เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น สเปรย์ และน้ำยาดับเพลิง ห้า กลุ่มก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซนี้เกิดจากภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักเลยครับ เช่นการถลุงอลูมิเนียม หก ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ เป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติไม่ละลายน้ำ นิยมนำมาใช้ทำเป็นฉนวนไฟฟ้า ป้องกันการเกิดประกายไฟจากอุปกรณ์สวิตช์ไฟฟ้าแรงสูง และ เจ็ด ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ ก๊าซเหล่านี้จะอยู่ในกระบวนการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือวงจรขนาดเล็กครับ ก๊าซเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมของพวกเราบนโลกทุกคนแหละครับ ซึ่งผลกระทบจากภาวะโลกร้อนก็คือความแปรปรวนของอากาศแบบสุดโต่ง ร้อนจัด หนาวจัด ฝนตกหนัก ภัยพิบัติทางธรรมชาติมาแบบเต็มๆยังไงล่ะครับ
แล้วจะให้ข้าทำยังไงอยู่บ้านเฉยๆมันก็ร้อนร้อนโว้ยร้อนร้อนมาก
ยาย จะบ่นแรงหนา อยู่ไหนมันก็ร้อนเหมือนกันทั้งนั้นแหละนี่เขาก็บอกอยู่ไงว่าโลกเราร้อนขึ้นทุกวันทุกวันขนาดพวกเราอะนั่งอยู่เฉยยังบ่นว่าร้อนกันเลยนี่ยายยายดูกลุ่มนี้กลุ่มพี่ๆนะนะอาเนี่ยนี่กลุ่มเนี่ยเขาเป็นเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือเรียกง่ายๆว่าเครือข่ายทสมนี่ในแต่ละวันนะเขาจะลงมือไปทำภารกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมกันไม่หยุดเลย
โอ
โอ้ยายดูดิดูดิ
้เอ้ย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 ไหนไหนข้าดูบ้าง
ดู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 อ่าดูดูเนี่ยเปิดให้ดูเห็นไหมนี่นี่นี่ยายมาดูมาดูนี่เนี่ยเห็นไหมยายแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครที่เสียสละเวลามาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมกันอย่างเต็มที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวเขาก็ทำกันอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยนะบางคนน่ะทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะยายเห็นแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะ
เอานี่นี่นี่เอายายดูอ่ะ
เออสบายใจ
สบายใจเห็นแบบนี้แล้วสบายใจแทนเขาเนาะ อยากไปทำแบบนี้เนาะยายเนาะ
เอายายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายไปไหนอะ
อ่า ข้าว่าข้าจะขอร่วมเป็นทสมกับเขาบ้าง ภาวะโลกร้อนอย่างนี้นะโอ้ยนั่งบ่นอยู่บ้านเฉยๆนะไม่มีประโยชน์สู้ลุกขึ้นมาช่วยเขาคนละไม้คนละมือดีกว่า
ถึงไม่ได้เป็นทสมแต่เราก็ช่วยกันลดโลกร้อนด้วยวิธีง่ายๆได้เอง อย่างงดใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ตะกร้าหรือถุงผ้าแทน ปิดไฟถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี และเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า หันไปใช้พลังงานสะอาด เช่น ติดโซลาร์เซลล์ ใช้รถไฟฟ้า หรือเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันคันเดียวพอ แยกขยะและที่ง่ายที่สุดก็คือการปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบๆบ้านครับ
เรื่องโลกร้อนเป็นเรื่องของทุกคนค่ะแม่ฉันไปด้วยอุ้ย
เอาเอาเอา
มึงจะตามมาทำไม
อุ้ยตายแล้ว
แม่กับยายไปไปไปตามไปด้วยตามด้วยไปด้วยครับไปด้วยครับ
อ้าวไปกันหมดเลย โอ้เปียกๆอย่างนี้นะอ้าวเปียกๆก็ไม่ตกแล้ว